นี่เด้อพี่น้อง ทางลงให้อาหารปลานะจ๊ะ มาคนเดียวด้วย เป็นตาย่านอยู่เด็กเนาะ อ๋อ มีเศียรพญานาคอยู่ สองข้างนะคะ ข้างใน อ๋อ ข้างล่างก็ยังเหมือนสร้างไม่เสร็จนะคะพี่น้อง พาไปดูเนาะ แต่ต้นไหนที่เสร็จแล้วก็สวยงาม นี่ยังสร้างบ่เสร็จเด้อพี่น้อง ข้างล่าง ก็สวย เราต้องลอดใต้ท้องพญานาคนะคะ นี่ สาธุ สาธุค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า